กราบนมัสการครับหลวงพ่อช้างหลวงพ่ออ่วม
อ่า เจริญ
วัน
เจริญพร
วันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดอ่วมอ่องประชานฤมิตรตำบลเผางาย
ตำบลหนองเผางาย
ตำบลหนองเผางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี วัดแห่งนี้นะครับ เราไม่ค่อยได้คุ้นชื่อกันเพราะว่าอยู่รอยต่อยังไงครับพระอาจารย์
วัดนี้จะเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอบางใหญ่กับอำเภอสารยา
ครับผม
ของนครปฐม
แต่อยู่อำเภอไทรน้อย
แต่อยู่อำเภอไทรน้อย ลงหลังวัดไปปุ๊บก็เป็นอำเภอบางใหญ่
ครับผมข้ามไปนิดหนึ่งเป็นอำเภอ
อำเภอสารยา
ไชยา
สารยานครปฐม
ครับผม คือเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเห็นเนี่ยชื่อหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับอาจารย์
เดิมที ใจอยากจะสร้างพระพุทธรูปให้คนได้มากราบไหว้
ครับ
ก็ คิดจะทำทรงอะไรก็ ปรึกษากัน
ครับ
กับคณะกรรมการและก็ผู้ใหญ่ศรีอ่วมอ่องเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ทราบข่าวก็มีความเห็นตรงกันว่าเออน่าจะสร้างพระพุทธรูปประจำวัดหน่อยนะ
ครับ
ให้คนได้กราบไหว้ ผู้ใหญ่ศรีก็เลยเอาพระพุทธรูปที่เป็นรัตนะ
ครับศิลปะรัตนะ
ศิลปะรัตนะทรงรัตนะมาเลยมาบอกว่าให้ทำทรงนี้แต่ใจเราคิดว่าญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาวัด
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วมากราบพระไหว้พระเนี่ยจะขอพรกัน
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะสร้างปางประทานพร
ครับ
จะเห็นพุทธลักษณะ องค์หลวงพ่อประทานพรเนี่ยนั่งขัดสมาธิแล้วก็มือ
ครับผม หงายฝ่ามือ
ขวาหงายฝ่ามือมือขวานี่จะอยู่ที่ หัวเข่า
ครับผม
นะ หงายหงายฝ่ามือ
ครับ
นะแล้วก็ ไปหาช่างพอดีว่าได้ช่างจาก
ครับ
พนัสนิคมชลบุรี
ครับ
ให้ได้เป็นคน ปั้นขึ้นมาปั้นแบบขึ้นมา
ปั้นแบบ ครับ
เอาเป็นทรงเครื่องแบบรัตนะ
ครับผม
ก็เป็นรูปแบบอย่างที่เห็นพอดีว่าเรามีรูป
ครับ
ปางประทานพรซึ่งไปเห็น
ครับ
ที่วัดบางระหง
วัด
บางระหง
บางละหง
เป็นรูปพระประทานพรนั่งทรงนี้เลยแต่เป็นพระ
ครับผม
เป็นรูปพระที่ไม่มีเครื่องทรง
มาครับผม
เราก็เลยมาแปลงว่าเออเจตนาของผู้ใหญ่ศรีเนี่ยต้องการเป็นพระรัตนะ
ครับ ทรงเครื่อง
เราทรงเครื่อง
ครับผม
แล้วก็กับเราเนี่ยก็อยากให้เป็นปางประทานพรเพราะว่า
ครับ
วัตถุประสงค์ต้องการให้ญาติโยมที่มากราบไหว้ขอพรเนี่ยได้สมปรารถนา
ครับ
ก็เลยเป็นปางประทานพร และเนื้อที่หล่อองค์หลวงพ่อประทานพรนี้เป็นเนื้อสำริด
ครับ
แก่ทองแดง
ครับ
นะเหตุผลที่เป็นเนื้อสำริดก็ว่าประทานพรแล้วต้องสำริดผล
ครับ
ก็เลยเอาเนื้อสำริด
ครับผมพระอาจารย์ครับความเป็นมาของการหล่อนี่ตอนปีไหนครับพระอาจารย์
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับผม
ปีนั้นที่เริ่ม
สี่สิบหกหรือห้าสิบหก
อ่าห้าสิบหกขออภัย สองพันห้าร้ร้อยห้าสิบหก
อ่า ห้าหกอันนี้ปีอ๋อหกห้าปีนี้
อ่า อ่า สิบปีพอดี
ครับผม
สิบปีนับจากปีห้าหกมาถึงหกห้านี่สิบปีพอดีครบรอบสิบปี
ครับผม ครับ
ในปีนั้น ที่เราได้มี จิตที่คิดอยากจะสร้างพระเนี่ย
ครับ
ก็เลยมาบรรจบกันและก็ลงว่าวันที่ยี่สิบ
ครับ
มีนาคมเป็นวันที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดนนทบุรี ได้พิจารณาคัดเลือกพระภิกษุสงฆ์สิบสองรูป
ครับ
ให้เข้ามาช่วยกันพัฒนาวัดอมอ่องแห่งนี้
ครับ
นะตรงครบรอบหนึ่งปีพอดี
ครับ
นะแล้วก็เลยโอกาสเหมาะแล้วก็เอาวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนี้แหละ
ครับ
ทำพิธีเททองหล่อพระโดยมี อดีตผู้ว่าวิเชียร
ครับ
วุฒิวินยู
ครับ
มาเป็นประธาน
ครับ
มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีพระราชนันทมุนี
ครับ
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ครับ
นอกจากนั้นก็ได้กราบอาราธนานิมนต์เกจิอาจารย์ นั่งอธิษฐานจิตสิบหกรูป
ครับผม
มีหลวงปู่วาดหนึ่งในนั้นแล้วก็หลวงพ่อ
ครับผมหลวงปู่วาดวัดสะพานสูง
วัดสะพานสูง
ครับผม
ซึ่งเป็นอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์แล้วก็หลวงพ่อสิริ ที่ก็เป็นอาจารย์วัดตาล
วัดตาล ครับผม
ก็หลวงพ่อสิริเน้น เป็นประธานจุดเทียนชัย
ครับ
วันที่เททองหล่อเพราะว่า ทำพิธีปลุกเสกเหรียญหลวงพ่อประทานพรรุ่นแรกด้วย
เป็นเป็นพระรุ่นแรกของวัดเลยไหม
รุ่นแรก
ครับผม
เป็นเหรียญหลวงพ่อประทานพร
ครับผม
เหรียญเสมา
ครับผม
นะก็จะมีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดง
ครับผม
นะเนื้อเงินนั้นก็หมดไปในวันที่เททองหล่อ
ครับ
ส่วนเนื้อทองแดงเราก็เก็บไว้แจก
ครับ
นะก็มีเรื่องเล่าต่างๆนานาก็คงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ครับวันที่เททองมีปาฏิหาริย์ยังไงครับพระอาจารย์อัศจรรย์เหตุอัศจรรย์
นะ วันที่เททองนี่อัศจรรย์มากเพราะว่าวันที่เททองนั้นเราจะเริ่มพิธีกันตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา
ครับผม
โดยได้ให้ลูกศิษย์หลวงปู่เขียนวัดเขากระทิง มาทำพิธีบวงสรวง
ครับผม
ขณะที่บวงสรวงอยู่นั้น แดดกำลังร้อนแรง ในเดือนมีนาคมเนี้ยร้อนมาก
ครับผม
แล้วก็เกิดเหตุอัศจรรย์ว่าเมฆ ก้อนใหญ่ทีเดียวเคลื่อนมาบังพระอาทิตย์
ครับ
ขณะที่บังจะมิดอยู่นั้นเกิดประกายเป็นเหมือนอย่างหัวแหวน
ครับผม
เป็นประกายแบบ เกิดสุริสุริยุปราคา
ครับผม
นะก็เลย ได้บันทึกภาพเก็บไว้โดยช่างภาพที่เป็นหลานของหนังสือ พระเครื่องศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เป็นผู้บันทึกไว้
ครับ
ขณะที่บวงสรวง
ครับ
แล้วก็หลังจากที่บวงสรวงเสร็จแล้วเราก็เกิดเหตุอัศจรรย์อันแรกที่เป็น เมฆเข้ามาบังพระอาทิตย์
ครับ
หลังจากนั้นเราก็มีเทศแหล่อานิสงส์แห่งการเททองหล่อพระ โดยพระมหาสมมหาศิลป์วัดหลักสี่
อ่า
หนึ่งสองธรรมาสต่อต่อกันเป็นแหล่
ครับผม ครับ
หลังจากที่เทศแหล่จบตามเวลาที่กำหนด
ครับ
ก็เริ่มพิธี เจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักร
ครับ
ขณะที่จะเริ่มพุทธเจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักรนั้นญาติโยมที่มาจากปากเกร็ดซึ่งเป็นญาติโยมที่ รู้จักช่วยเหลือกันมาตั้งแต่อยู่ปากเกร็ด
ตั้งแต่วัดอาจารย์อยู่พระอาจารย์อยู่วัดเดิม
อยู่วัดเดิมคือวัดเตยตำบลบางตะไนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งใกล้กับวัดสะพานสูงนั่นแหละ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่
ครับ
ก็ตามมาร่วมพิธีเททองหล่อพระด้วย
ครับ
ก็มาเล่าปรากฏการณ์อันสำคัญให้ฟังว่าขณะที่พระอาจารย์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนั้น อากาศที่มันร้อนๆมันมีลมเข้ามาพัดเข้ามาปะทะกาย
อ๋อ
เย็นวูบเลย
ครับ
หลังจากที่ลมนั้นพัดเข้ามาแล้ว อากาศที่ร้อนหายไปหมดเลย
ครับ
เกิดลมเย็นตลอดตั้งแต่เริ่มพิธีเจริญพุทธมนต์
ครับ
นะนี่คือปรากฏการณ์ที่สอง
ครับ
ปรากฏการณ์ที่สามคือ เวลาที่เราจะหล่อพระทุกครั้งจะเห็นได้ว่าการเททองหล่อพระจะไม่ค่อยตรงเวลา
ครับ
แต่ของวัดอ่วมอ่อง ตรงเวลาเป๊ะที่กำหนดไว้
ครับ
ไม่มีขาดไม่มีเกินซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์ว่า เหมือนเทวดาดลใจให้ตรงตามพิธี
ครับ
แล้วก็พระ ที่นั่งอธิษฐานจิตทั้งสิบหกรูป
ครับ
เต็มบารมพิธี
ครับ
นั่งกันรอบพิธีเททองหล่อพระ
พระอาจารย์ครับมีหลวงพ่ออะไรมาบ้างครับในวันนั้นที่ที่
วันนั้น วันนั้นก็มีหลวงพ่อสิริสิริวัฒโนวัตตาน
ที่ ว่ายังอยู่ไหมปีนี้
ยังอยู่
อ่า
ตอนนี้กำลังตามหาอยู่เพราะว่าท่าน ไปอยู่แถวปรานบุรี
ครับผม
ทราบข่าว แต่ก็จะตามหาเพราะว่าถือว่าเป็นครูบาอาจารย์
ครับผม
แต่ตอนนี้เบอร์ของท่านหายไปเพราะว่าโทรศัพท์มันเสีย
ครับผม
ก็พยายามจะตามหาถึงครูบาอาจารย์อยู่เหมือนกัน
ครับ
รูปที่สองหลวงปู่ว่าศิลเตโช
ครับ
รูปที่สามก็มีหลวงพ่ออ่าง วัดใหญ่สว่างอารมณ์พระนันทวิริยาภรณ์
ครับผม ครับ
รูปที่สี่ก็หลวงพ่อชำนาญวัดบางกุดีทอง
ครับ
หลวงพ่อเฉลิมวัดเทพนิมิตร
ครับ
หลวง พระอาจารย์ออสจากวัดหูช้าง
ครับผม
หลวงพ่อตีวัดหูช้าง
ครับมาพร้อมกัน
มาพร้อมกันมาด้วยกัน
ครับผม
แล้วก็มีอาจารย์สายวิปัสสนาที่ไปปฏิบัติวิปัสสนา
ครับ
ด้วยกัน
ครับ
มานั่งอธิษฐานจิต
ครับ
เพราะครั้งหนึ่งก็เคยไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศพม่า
ครับ
โดยสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ส่งไป
ครับ
ก็เอาพระที่เราไปคุ้นเคยในเรื่องการปฏิบัติมานั่งอธิษฐานจิตด้วย
ครับ
นะก็รวมแล้วสิบหกลูกเต็มครบจำนวนไม่มีขาดไม่มีเกิน
พระอาจารย์ครับพอสร้างเสร็จแล้วสมปรารถนาดังใจไหมครับ
สมสม
ยังไงครับพระอาจารย์
คือได้กลับมาเนี่ย มีญาติโยมหลายๆคนได้เล่าถึงประสบการณ์ว่าวันที่เททองหล่อเขาไม่มีตังเลย เขายกมือขึ้นจบมาร่วมงาน
ครับ
เขาบอกว่าถ้าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้เขาได้ถูกหวย
อ่า
พอผ่านไปประมาณเดือนเมษา เขา เข้ามาที่วัด
เอาพระป่ามา
ไม่ เขาบอกว่า เขาบอกว่าตอนที่ถ้าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้เขาถูกหวยแล้วเขาจะมาบูชาหลวงพ่อประทานพรไปไว้ที่บ้าน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเดือนมีนาประมาณเดือนเมษาเขาถูกหวย
อ่า
เขาบอกว่าได้มาหลายแสนบาท
ครับ
แล้วเขาก็มาเช่าบูชาหลวงพ่อประทานพรห้านิ้ว
ครับ
ขณะที่มาบูชาเนี่ยเราก็บอกกับโยมที่มาเนี่ยบอกว่าหลวงพ่อประทานพรแพงนะโยม
ครับ
ค่าหล่อองค์พระเนี่ยไม่ใช่ถูก
ครับ
คือวัดไม่ได้อะไรเลยอยากจะให้โยมได้บูชากัน
ครับ
เขาบอกเอา แพงนะโยมเอาเขายืนยันอย่างเดียวเลยว่าเอาเราก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมเขาต้องยืนยันอย่างนั้นทีแรก
ครับ ครับ
นะจนเขาก็ไปหยิบมาให้เขาได้บูชาตอนนั้น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถือว่าแพง
ถือว่าแพงห้านิ้ว
ครับผม
ห้านิ้วถือว่าแพงแต่เป็นเนื้อสำริดนะ
ครับ
เนื้อเดียวกันกับหลวงพ่อประทานพรองค์ใหญ่นี่เลย
ครับ
นะ ก็ ให้เขาบูชาไปแล้วถามว่าเหตุใดถึงมาเช่าบูชา
ครับ
เขาถึงได้เล่าให้ฟังว่าเขาบนหลวงพ่อประทานพรไว้ถ้าเขาถูกหวยเขาจะมาบูชาหลวงพ่อ
ครับ ครับ
ไปไว้ที่บ้าน
อ่า
แล้วถามว่าถูกเท่าไหร่เขาบอกว่าถูกหลักแสน
อ่า
แล้วเขาก็มาเราถึงได้ไม่แปลกใจว่าทำไมเขา รับบูชาห้านิ้วองค์ต้องเกือบ แปดพัน
ครับ
อ่าก็เลยให้เขาไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งอัศจรรย์ของหลวงพ่อประทานพร
ครับ
นอกจากนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆก็มี หลายคนที่มาบนบานแล้วได้สมดังปรารถนา
ครับ
นะเขาเรียกว่าสำริดผลเพราะเนื้อสำริดก็สำริดผลตามที่ตั้งไว้
ครับ
นะ
คือหลวงพ่อประทานพรสำริด
เนื้อสำริด
เนื้อสำริด
อ่าพอแล้ว
พระอาจารย์ขนานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าไงครับ
หลวงพ่อประทานพร
หลวงพ่อประทานพร
อ่า สำริดผลสำริดสมปรารถนา
ครับผม
สำริดผลสมปรารถนา
ครับผม
คือใครมาขอขอให้สำริดผลสมดังปรารถนา
ครับ
แล้วก็เนื้อก็เป็นเนื้อสำริด
ครับ
เหตุที่ให้มีความหมาย
ครับ
นะเราไม่ได้เอาเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงอะไรแต่เป็นเนื้อสำริด
ครับ
ซึ่งค่าหล่อนั้นก็จะมีราคาสูง
ครับ
เพราะเนื้อสำริดการผสมชนวนมวลสารก็มีชนวนมวลสารเยอะหน่อย
ครับ
นะ
พระอาจารย์เหรียญเหลือเยอะไหมครับ
เหรียญรุ่นหนึ่งนี่ก็มีพอประมาณไม่เยอะแต่เราไม่ได้เอาออกมาให้บูชาไม่มาก
ครับ ครับ
เราจะเก็บเอาไว้
ครับ
แล้วก็เหรียญรุ่นหนึ่งนี่ก็คนขับรถที่ขับรถประจำ
ก็
เขาไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตเพลงเพื่อชีวิตที่เขาใหญ่
อ่า
ขากลับ มารถมาพลิกคว่ำอยู่ตรงแถว ทับกวาง
ครับ
เพิ่งเป็นทางโค้งละ เป็นเหมือนคล้ายๆเหวลงไป
ครับผม
ลงไปรถพังทั้งคันเลย
อ่า
ตำรวจเข้ามาดู ส่วนคนขับของเรากับคนที่นั่งไปอีกสามคนไม่เป็นไรเลย
ครับ
เขาบอกว่าเอาเป็นไงบ้างบอกไม่เป็นไรก็ลุกออกมาเสร็จแล้วเขาบอกว่ารู้ไหมตรงเนี้ย
ครับ
รถคว่ำกี่รายกี่รายตายหมด
ครับ
เขาบอกว่าต้องมีคนตาย
ครับ
อ่าคนขับเขาก็ที่ขับไปเนี่ยเขาบอกว่า ไม่รู้อ่ะ
ครับ
ส่วนคนที่ไปเนี่ยตำรวจก็ถามว่าห้อยอะไรเขาก็โชว์พระทั้งหมด
ครับ
ให้ดูส่วนคนขับไม่ได้โชว์
ครับ
ตำรวจก็หันไปถามว่าคนขับมาเอาคนขับคนเดียว
ครับ
ไม่เอาคนที่นั่ง
ไปครับ
อ่าคนที่ขับอ่ะคนที่ขับก็คือโชเฟอร์ที่ขับให้เราประจำเนี่ยเขาแขวนหลวงพ่อประทานพร
ครับ ครับ
รุ่นหนึ่ง
ครับ
รุ่นเดียว เสร็จแล้วตำรวจเขาขอบอกให้ไม่ได้มีองค์เดียว ก็จะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ว่าหลวงพ่อประทานพรก็ได้ช่วยคนขับและคนที่นั่งผู้โดยสารหลังจากที่กลับจากเขาใหญ่
<laughs> ครับผม ครับ
คอนเสิร์ตเพลงเพื่อชีวิตของแอดคาราบาวและสมาสมาชิก
ครับ
ตอนครั้งนั้นครั้งหนึ่งที่เขามาเล่าให้ฟัง
ครับ
นะครั้งที่สองนี่ก็จะมีญาติโยมที่อยู่ที่ใกล้ๆป่วยเป็นเบาหวาน
ครับ ครับ
จนญาติญาติเขาบอกว่านี่หน้าเธอเนี่ย แก่เหมือนคนแปดสิบแล้วนะทั้งๆที่ยังไม่ถึงแค่หกสิบ
ครับ ครับ
นะก็แก่เหมือนกับคนแปดสิบเลยเนี่ย
ครับ
เขาก็บนหลวงพ่อประทานพร
ครับ
ขอให้หายจากอาการป่วยไข้
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็หาย
ครับ
นะขณะที่เขาบนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหายแล้วเขาจะมาปฏิบัติกรรมฐานที่วัดนี่สามวัน
ครับ
เมื่อหายแล้ว
หาย
ไม่มาปฏิบัติธรรม เขาบอกว่าหลวงพ่อประทานพรไปทวงเขา
<laughs>
นั่งนั่งอยู่มีเสียงคนข้างหลัง
อ่า
ว่าเมื่อไหร่ไปจะไปปฏิบัติกรรมฐาน
ครับ
พอได้ยินเสียงนั้นเขาก็รีบมาปฏิบัติกรรมฐานที่วัดเนี่ยสามวัน
สามวัน
สามวันตามที่บนไว้
ครับผม
อ่าก็หายเป็นปกติทุกวันนี้ก็ยังมาทำบุญอยู่ที่วัดนี่
พระอาจารย์ทุกวันนี้คนมาขอพรเยอะไหมครับ
ก็เรื่อยๆเพราะว่าเราเป็นวัดที่สร้างใหม่แล้วก็หลวงพ่อประทานพรเนี่ยก็จะรู้จักในหมู่ของชาวบ้านที่มาทำบุญที่นี่
เท่านั้น
เท่านั้นแล้วก็มีโยมอีกคนหนึ่งโยมผู้หญิง
ครับ
ซึ่งลูกเขยเขาทำงานก่อสร้าง
ครับ
เขาก็ให้แฟนเขา นะโยมผู้ชายเนี่ยก็ให้แฟนเขามาบนบาน
ครับ
หลวงพ่อประทานพรขอให้ได้งาน
ครับ
เขาก็มาบน หลวงพ่อประทานพรขอให้ได้งานแล้วเขาก็แก้ด้วยไข่
ครับ
เขาจะแก้ไขบนไข่ไว้
ครับ
เสร็จแล้ว สามีเขาก็ได้งานได้งานเข้ามาเยอะเลย
ครับ
เขาก็มาแก้ไขเสร็จได้ไม่กี่วันสามีเขาบอกว่าไปบนใหม่เลย
อ่า
ไปบนขอให้ได้ลูกน้องได้ช่วยทำงาน
ครับ
เขาก็ต้องมาบนใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะงานเขาเยอะขึ้น
ครับ ครับ
พอบนได้ลูกน้องเพิ่มขึ้นก็ไปทำงานได้สำเร็จพอสำเร็จเขาก็มาแก้ไขแก้บนด้วยไข่ต้ม
ครับ นี่นะครับเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อประทานพรของวัดอ่วมอ่อง
ที่ ของวัดอ่วมอ่อง แล้วก็มีโยมอีกคนหนึ่ง โยมนี่ก็อยู่ใกล้ๆละแวกวัด
ครับ
เขาป่วยเป็นโควิดลงปอดแล้ว
ครับ
อาการแย่เลย เขานอนอยู่ที่โรงพยาบาล เขาก็นึกถึงหลวงพ่อประทานพรเขาว่าคืนหนึ่งเขาฝันไป
ครับ
ว่าหลวงพ่อประทานพรเนี่ยออกมาจากที่ท้องเขา
ครับ
ลอยไป วันรุ่งขึ้นอาการป่วยเขาดีขึ้น
ครับ
แล้วก็หายจากโรคโควิด
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้อาการของปอดนี่ยังไม่ค่อยดี
ครับ
แต่รอดชีวิตมาได้
ครับ
จากที่ว่าลงปอดแล้ว
ครับ
เขาเลยศรัทธาหลวงพ่อประทานพรมากปัจจุบันเขาก็เอาเหรียญหลวงพ่อประทานพรแขวนตลอด ตอนนี้เขากำลังทำผักอยู่เป็นชาวสวนขายผักตามตลาด
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีโยมอีกคนหนึ่งโยมหลายๆคนช่วงที่โควิดพีคๆ
ครับ
เป็นกันเยอะๆขายของตลาดแถวนี้
ครับ
ก็เอาผักแถวนี้แหละไปขายที่ตลาดบนหลวงพ่อประทานพรบอกว่าอย่าได้ติดโควิดเพราะตลาดจะต้องตรวจ
ครับ
เขาก็ไปตรวจประจำไม่ติดโควิด
ครับ
แล้วเขามาแก้บนหลวงพ่อประทานพรนะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บบางคนเนี่ยมีงานจัดงานที่วัด
ครับ
ฝนมาตั้งเขามืดมาเลย
จุดธูป
ยกมือไหว้หลวงพ่อประทานพรขออย่าให้เกิดฝนตก
ครับ
บางครั้งตกมาปล่อยๆแล้วก็หาย
ครับ
แต่รอบๆเนี่ยคนเข้ามาร่วมงานบอกว่ารอบนี้ตกไม่ลืมหูลืมตาเลย
ครับ
เขาก็มาเล่าให้ฟังอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ญาติโยมมาเล่าให้ฟังก็เราถือว่าเออก็เป็นสิ่งที่ญาติโยมได้สมปรารถนาของโยมนะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าความเชื่อของโยมจะเป็นยังไงแต่โยมประสบความสำเร็จเขาก็เชื่อของเขาเอง
ครับ ครับ
ในการความเชื่อนี้เราห้ามกันไม่ได้
ครับ
แต่การฟังอะไรเราต้องใช้วิจารณญาณเนาะอ่าเราก็ต้องเป็นเรื่องอย่างนี้แหละเราก็เล่าตามที่โยมเล่าให้ฟัง
<laughs> ครับ
แล้วก็มีเนี่ยคนขับรถนี่อีกคนหนึ่ง
ครับ
นะเดี๋ยวจะให้เขามาเล่าเพราะประสบการณ์จริงว่าแม่เขาป่วยเข้าเอารถ
ครับ
ambulance มารับแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลหมอเขา
เตรียมงานแล้ว
เตรียมแล้วหมอเขาบอกว่าห้าสิบห้าสิบนะ
ครับ
อ่าคือใส่ใส่สายยางระยงระยะเลย
ครับผม
พอคุยโทรคุยกับน้องเนี่ยเขาบอกว่าแม่ห้าสิบห้าสิบหมอเขาบอก
ครับ
เขาก็เลยนึกถึงหลวงพ่อประทานพร
ครับ
ยกมือขึ้นไหว้หรือยังไงลองถามเขาดู
ครับ
เขาบอกขอให้แม่เขาหาย
ครับ
จากที่เคยใส่สายยางระยงระยะอยู่ห้อง ไอ ซี ยู สองวัน
ครับ
ถอดสายยางกินข้าวเองได้
ครับ
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านปกติแล้วตอนนี้
จนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้นี่ก็นั่งอยู่นี่ยังอยู่
ครับ
เดี๋ยวจะให้เขาเล่า
ครับ
นะก็นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่เกี่ยวกับหลวงพ่อประทานพรที่คนมาบนบานแล้วก็ได้สมดังปรารถนาจริงๆ
ครับพระอาจารย์ครับ หลวงพ่อประทานพรประดิษฐานอยู่ส่วนไหนของวัดอ่วมอ่อง
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์สร้างขึ้นมาหลวงพ่อประทานพรอยากจะให้คนได้มากราบไหว้เป็นพระประจำวัดและเทวดาก็เหมือนกับว่าช่วย
ครับ ครับ
การจัดสร้างทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
ราบเรียบ
มัน เรียบเรียบไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคเลย
ราบรื่น ครับผม
จน มาประดิษฐานตอนนี้เราใช้ที่ประดิษฐานที่ศาลา
หลังเดิม
หลังเดิมซึ่งเป็นศาลาเมื่อก่อนนั้นเป็นศาลาเผาศพ
เป็นศาลาเมน
ศาลาเมน
กับ
อ่าแล้วก็ทำบุญตักบาตรก็อยู่ในศาลานี้หมด
อันนี้ก็คือทุกวันนี้ตรงศาลาเมนของวัดก็กลายเป็น
ศาลาทำบุญตักบาตร
ภาษาการเรียน
อ่าศาลาอเนกประสงค์ดีกว่าอย่าว่าศาลาการอ่าอย่าว่าการไปเรียนเลยนะ
ศาลาเนกประสงค์ เพราะ
เพราะว่าศาลามันยังไม่เรียบร้อย
ครับผมอยู่ตามสภาพ
นะก็ ก็ตามสภาพที่เป็นอย่างนี้
นี่นะครับตามสภาพเดี๋ยวเราจะแผนภาพให้ดูนะครับว่า ศาลาเมนเคยเป็นศาลาเมนนะครับตรงนี้
อ่าแล้วก็เป็นศาลาทำบุญต่างๆนานาของวัด
นี่นะครับ วัดก็ปรับเปลี่ยนเป็นศาลาทำบุญ นี่นะครับพระอาจารย์ นี่วันหนึ่งมีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมหรือทำบุญกันเยอะไหมครับ
ก็เป็นช่วงๆ
ครับอย่างเข้าพรรษาที่ผ่านมา
ก็จะ เข้าพรรษาก็ช่วงนี้เป็นโควิดเราก็จะ พยายามบอกโยมก็ให้งดงดกันบ้าง
ยังไม่ต้องมาวัดตอนนี้
อ่าก็
พระก็กลัวโยมก็เสียว
อ่าตอนนี้ก็เริ่มให้เริ่มให้มาแล้วเข้ามาทำวัดสวดมนต์กันได้แล้วก็มาปฏิบัติกรรมฐานกันได้แล้วทุกวันพระ
ครับผม
ก็จะมีญาติโยมมาถือศีลแล้วก็ปฏิบัติกรรมฐานกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นภาพนี้ครับพระอาจารย์ ในวัดนี้ส่วนใหญ่พระจะทำกันเองเหรอ
ทำกันเอง วัดไม่มีทุนมากมายที่จะ จ้างคนนะก็เลยอาศัยพระนี่แหละว่างๆก็
ใช้แรงงานพระ
ใช้แรงงานพระ
ไม่ไม่มีเช้าเอ็นเพนอนไม่มี
ก็ได้ อ่าก็ บ่ายๆเขาก็พักกันพักหนึ่งแล้วเขาก็ลงมาทำกัน
ครับผม
ตามรูปรูปที่ทาสีเสมา
พื้นพื้นที่ในวัดนี้วัดช่วยกันพระช่วยกันฝาด
ก็ช่วยกันปาดแล้วก็มีญาติโยมบ้างบางครั้ง
นี่นะครับ ใครจะมาร่วมทำบุญกับพระเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้หน้าเฟซอ่าหน้าชื่อเรื่องเลยนะครับ เพื่อจะติดต่อร่วมทำบุญกับพระอาจารย์โดยตรงนะครับ นี่พระอาจารย์ช้างพระอาจารย์อ่วม อยากอยากเป็นใหญ่ต้องมาหาพระอาจารย์ช้างนี่ใหญ่
ชื่อใหญ่โต
<laughs> ชื่อใหญ่โตนะ
แต่ตัวไม่ใหญ่คบได้คุยได้
ครับ
ไม่ถือตัว
ครับผม
คุยได้ทุกคน
ครับพระ
ยกเว้นถ้ามายืมเงินไม่มีจะให้ยืม
พระอาจารย์ครับวัตถุมงคลของวัดนี้มีอะไรให้บูชาไปเพื่อที่จะ
ตอน ตอนนี้เนี่ยที่สร้างไว้ก็มีหลายอย่าง
ครับ
นะก็มีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีรูปหล่อเหมือนหน้าโบสถ์
ครับ
ก็ยังมีอยู่ให้บูชาอยู่แล้วก็เหรียญหลวงพ่อประทานพรรุ่นหนึ่งก็มีไม่มากรุ่นสองก็ยังพอมีอยู่ตอนนี้กำลังจะทำ
ครับ ยังยังหลวงปู่เอี่ยมนี้ไปขอบารมีทางวัด
คือขออนุญาตจัดสร้าง
ขออนุญาตจากวัดจะสร้าง
อ่าหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยที่วัดเนี่ยจะจัดสร้างมาแล้วสามรุ่น
อ่า
รุ่นแรกก็เป็นรุ่น อ่ารูปไข่
ครับผม
จัดสร้างแล้วก็เข้าพิธีเดียวกันกับพิธีของอำเภอปะเก็ด
ครับ
นะก็เข้าไปครั้งหนึ่ง
ครับ
ในครั้งนั้นแล้วก็มาแจกงานกฐินรุ่นนั้นก็หมดไป
ครับ
แจกงานกฐินพอรุ่นที่สองก็เป็นรุ่นข้าวหลามตัดรุ่นปลดหนี้
ครับ
ก็สร้างสร้างแล้วปลุกเสกที่วัดนี่ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปเข้าพิธีที่วัดสะพานสูงแต่ขออนุญาตเจ้าอดีตเจ้าวาดเขาก่อน
ครับผม
นะก็จะสร้างเป็นเหรียญข้าวหลามตัด
ครับ
นะก็เป็นรุ่นสอง
ครับ
ก็ได้แบบรูปแบบของ องค์หลวงปู่เอี่ยมที่วัดอินทร์เขาสร้าง
ครับผม
นะก็รูปหล่อเหมือนก็เอามาถอดแบบเป็นเหรียญ
ครับ
รุ่นสามก็เป็นรุ่นครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปี รูปหล่อเหมือน
ครับ
หน้าโบสถ์
ครับ
นะในปีที่แล้ว
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
นะอ่าหกสิบสี่อ่าหกสิบสี่ต้นปีจะสร้าง
ครับ
ครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีก็มีญาติโยมมาบูชาแล้วก็เป็น เหรียญล็อกเก็ตข้าวหลามตัด
ครับ
ซึ่งทำให้กับทางวัดกะแล้วก็ช่วยทาง โรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของสำนักงานวัดพันสูง
ครับผม
ก็เป็นที่นิยมรุ่นล็อกเก็ตนั้นหมดไปในเวลารวดเร็วเพราะสร้างไม่มาก
อ่า
อ่าก็ราคาเช่าเช่าบูชาตอนนั้นก็องค์ละพันบาท
ครับ
ตอนนี้ไม่มีแล้วหมด
<laughs> ครับผม
อันนั้นหมด
ตัววัตถุมงคลก็ติดต่อมาทางวัดตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้หน้าหน้าหน้าเรื่องเลยนะครับ
อ่าก็จะมีพระตีคอยดูแล
ครับผม
นะ แล้วก็รุ่นรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นครบรอบ
อ่า
สิบปีหลวงพ่อประทานพร
ครับผม
เป็นเหรียญจำปีงานพุทธศิลป์
ครับ
นะเป็นหลวงพ่อประทานพรนั่งเต็มองค์
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยัน ยันไตรสรณคมซึ่งเป็นยันของหลวงปู่เอี่ยม
ครับ
นะของสายพระพันสูงล้อมด้วยมงกุฎพระเจ้า
ครับ
นะล้อมด้วยมงกุฎพระเจ้าข้าง
ครับ
ข้างด้านบนก็เขียนว่าวัดอมอ่องประชันนฤมิตร
ครับ
ด้านล่างก็ตำบลหนองพองายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม
ซึ่งจะทำพิธี มหาพุทธาภิเษกใหญ่ในวันที่สิบวันเสาร์ที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้
เดือนหน้า
เดือนหน้า
ครับผม
ก็มีเกจิอาจารย์หลายๆรูป
นิมนต์ใครมาบ้างครับพระอาจารย์
ก็นิมนต์หลวงพ่ออ่าน หลวงพ่อชำนาญหลวงพ่อสุรศักดิ์
ครับ ครับ
หลวงพ่อ สุนทร
ครับ
หลวงพ่อตีวัดหูช้าง
ครับ ครับ
นะแล้วก็หลวงพ่อวัดโบสถ์สามโคกเจ้าคณะจังหวัด
ครับ ครับ
หลวงพ่อ
ปทุมธานี
ปทุมธานี
ครับผม
อ่าหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนนท์พระราชนันทมุนี
ครับ ครับ
แล้วก็พระ เทพสิทธาจารย์
ครับ
วรสิทธาจารย์วัดเสมียนนารี
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคุณลาดพระราชพิพัฒนาภรณ์
ครับ วัด
เจ้าวาดวัดหลักสี่
ครับ
มานั่งอธิษฐานจิตแล้วก็มีหลวงพ่อเจ้าคุณวัดชัยพฤกษ์มาลา
ครับ ครับ
มานั่งอธิษฐานจิต
พระอาจารย์จะจะเอาปัจจัยไปทำอะไรครับ
ปัจจัยนี้ก็จะสร้างศาลาเรือนรับรอง
ครับ
นะแล้วก็ซื้อที่ดินถวายวัด
ครับ
ซื้อที่ดินถวายวัด
ครับ
เพราะว่าวัดก็จะขยายที่ทางแถบอำเภอบางใหญ่
ครับ
ซึ่งวัดติดกับอำเภอบางใหญ่
ครับ
ที่ซื้อนี่จะอำเภอบางใหญ่
ครับ
ก็ในอนาคต ก็คิดว่าจะสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
ให้กับญาติโยม แต่ยุคปัจจุบันก็เลยต้องซื้อไว้ก่อน
ซื้อไว้ก่อนพอมีกำลัง
พอมีกำลังเดี๋ยวตอน
และไม่แพง
ตอนนี้ก็เริ่มแพงแล้วล่ะแต่ก็ต้องเอาไว้ก่อนซึ่งซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าแพงแล้วเราซื้อไม่ไหว
ครับผม นี่นะครับคือปฏิทานของหลวงพี่ช้างพระอาจารย์ช้างนะครับ
นะตอนนี้
ใครร่วมบุญได้บอกเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับพระอาจารย์
ศูนย์แปดหก
สุ
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับ
หกสามเก้าสี่
ครับผม
เบอร์นี้เลยติดต่อโดยตรง
เป็นเบอร์พระอาจารย์
เป็นเบอร์ของตัวเอง
ครับผมกราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพร